ก่อนไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะการกดแชร์กดติดตามของท่านสามารถช่วยเหลือคนยากจนได้เพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จาก YouTube จะบริจาคให้คนยากจนในทุกๆเดือนขอขอบใจ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียอาคาเกอร์ มื้อนี้เปียสิพาทุกคนมาเบิ่งไก่ว่าไก่ตัวใดมีไข่แล้วก็อ่าวิธีเบิ่งว่ามีหรือบ่มีของ สาวดอยหรือว่าของชนเผ่าอาข่าแบบ อ่าเก่าๆหั่นน่ะเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อโอ้โหกรุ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 ไก่หนีแล้วทุกคน วิธีเอิ้นไก่เนาะทุกคน เพราะว่ามันเมื่อกี้ได้เกลือนิดนึงแล้วก็หนีแล้ว คืออันน่ะอาหารของมันก็คือสาลี่เด้อทุกคนเนาะสาลี่ เฮาสังเกตเบิ่งว่าไก่ตัวใดมีไข่แล้วก็บ่มีเนาะหลักๆของเผ่าอาข่าก็คือว่าสังเกตอยู่ใน อยู่ในอ่า อยู่ในตัวนี้อยู่ในฮอนมันเนาะทุกคน หนึ่งมาฮอนมันจีจีออกแล้วก็ อ่า โตที่เคยไข่หันก็ฮอนแบบที่สีแดงๆเนาะปกติแล้วฮอนนี่สีขาวแต่ตัวใดอันกำลังมีไข่อยู่ในท้องหั้นน่ะ ฮอนมันจีสีแดงเนาะทุกคน เอาตะกล้องจักให้เลย แล้วก็วิธีวิธีเฮาจีเบิ่งว่าโอ้ย อ่าถึงว่าฮอนมันจีแดง แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจิไข่มื้อใดหั้นเนาะทุกคนเฮาบ่ฮู้ว่าจิไข่มื้อใดว้าว <laughs> มันอยากกินเฮาบ่ฮู้ว่าจิไข่มื้อใดเนาะมีแต่ว่า เฮามาเบิ่งทางก้นที่เลยทุกคน แง่ นี่แบบเอ่อก้นแบบโล่งๆหั่นน่ะแสดงว่าโมโมจิไข่แล้วสิเนาะแต่ว่าวิธีจักเบิ่งของอ่ามีไข่หรือบ่มีเนาะ เฮาบ่จำเป็นจกก้นเด้อทุกคนเนาะนี่เฮามาจกอยู่บอนอยู่โล่งๆก้นนี่เนาะ อันนี้ตัวนี้ไข่มื้อวันนี้แล้วเนาะก็เลยว่ามื้อนี้บ่มีแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งตัวอื่นเด้อ ตอนในการเลี้ยงไก่ของคนอยู่ภูดอยเนาะคนดอยนี่เขาเจ้าแบบ อ่าเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะแบบว่าอ่าเกิดลูกใหม่ๆเฮาก็ปล่อยปละละเลยแบบเอ่อจีขึ้นเนาะก็ขึ้นหั้นเนาะเฮาบ่บ่ค่อยใส่ใจในการดูแลเนาะก็คือว่าบ่มีเวลาแด่หั้นน่ะพ่อแม่ก็คือกันเนาะตอนเช้ามาเนาะมีแต่ว่าเกลือเกลือตอนเช้าคาบเดียวเนาะแล้วก็ปล่อยเมิดมื้อแล้วก็ตอนค่ำมาไก่ก็สิฮู้เนาะ โอ๊ย ตอนค่ำมาเนาะไก่ก็ฮู้ว่ามันลกไก่ของไผของเราเนาะเขาเจ้าก็บ่หลงเนาะแบบว่าเออคือไก่เปียสิตอนค่ำมานี่ทุกๆมื้อนี่มานอนอยู่พี่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้เข้าอยู่กองขนาดก็เลยว่าต้องจับ ทุกมื้อเนาะ แล้วก็ อ่าคือไก่คนอื่นก็คือกันเนาะแบบว่าตอนค่ำมาแล้วก็ไปนอนอยู่ลกไก่ตอนเช้ามาแล้วก็ปล่อยแล้วก็โลดตามบ้านนี้หมดมื้อเนาะแบบ ปนเปกันหั้นน่ะ แต่กี้พ่อแม่ก็เฮ็ดแนวนี้เนาะแต่ว่าหลังจากเปียอ่าได้มาบ้านเนาะ เปียเห็นแล้วนี่เราเปียเสียดายไก่น้อยเนาะเพราะว่าไก่น้อยนี่เกิดมาใหม่แล้วคันเฮาบ่เบิ่งแล้วมีมีตัวผู้มาแล่นนำนำอันน่ะไก่แม่เนาะก็เลยว่าเออคือตัวแม่มันเหยียบบ่หรือว่าตัวผู้เหยียบบ่มันตายหมดเนาะก็เลยว่าอืม เอ่อไก่นี่เกิดลูกตลอดตลอดแล้วบ่มีไก่น้อยจักโตหั้นน่ะเพราะว่าเฮานี่ปล่อยตามบ้านเดี๋ยวนี้เรามาตายเนาะก็เลยว่าเปียมีความคิดที่ว่าอย่าไปเลี้ยงเนาะอย่าไปเลี้ยงก็เลยว่า อ่าคันว่าไก่แม่ตัวใดมีลูกอ่อนๆแล้วก็เปียก็เอาตัวแม่กับลูกไปเลี้ยงอยู่สวนเนาะอยู่สวนซาเนาะหมอๆบ้านเนาะแล้วก็ปล่อยอยู่นำแม่จักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนาะแต่ว่าส่วนนี้ก็ยามหนาวเนาะก็เลยว่าอีตนลูกน้อยเนาะก็เลยว่าปะโดนน้อยนึงเนาะอ่าแล้วก็เอาไปอยู่พ้นหลังจากนั้นก็เอากลับมาอยู่เฮือนให้มาไข่อยู่อยู่เฮือนนี่เนาะ แต่หลังจากอันน่ะได้ลูกน้อยเปียก็เอาไปอยู่พ้นฉะนั้นตอนนี้เปียก็ใกล้อ่ามีไก่น้อยหลายโตน้อยนึงแล้วเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งอยู่สวนเด้อแต่ว่ามื้อนี้เปียสิพาทุกคนมาเบิ่งอยู่ลกไก่อยู่บ้านนี้ก่อนเนาะเนื่องจากว่าเปียอ่าว่าจิกะว่าจิพาทุกคนมาปล่อยไก่เนาะแต่ว่าลกไก่ของเปียก็มันเพเนาะก็เลยว่าไก่มันออกหมดก่อนแล้วก็เกลือน้อยนึงแล้วก็บ่ได้จับเบิ่งว่าตัวใดมีไข่ตัวใดบ่มีเนาะแต่ว่าอ่า คือตัวใดมีไข่แล้วก็ไก่มันก็ฮู้เนาะฮ้อนยังจิออกแล้วก็มันมาซอกไข่ตามนี้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามีจักแม่ที่ไข่อยู่นี่เนาะโอเคเฮาไปกันเลยจ้า นี่ทุกคนเนาะลบไก่เปียก็ประมาณนี้เนาะน้อยๆอันนี้สันกะสีเก่าๆเนาะ <laughs> ตั้งแต่อีพอยแม่ลงเฮือนคนแหละเนาะทุกคนแล้วก็ คือลบไก่นี่อีพอจะสั่งด้วยไม้บงไม้หยังเนาะไม้ซอดอีหยังเนาะคือทางข้านมันก็เฮ็ดคาเท่เนาะแบบนี้เนาะทุกคนแต่ว่าอยู่เทิงนี่เป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าของข้านมันเก่าแล้วทุกคน <laughs> มันเพหมดแล้วนี่อยู่บนนี้แหละเนาะทุกคนไก่มันจีออกเนาะ ที่จริงประตูนี่แม่นตัวนี้เนาะแต่เปียบ่ขายเทื่อเพื่อว่าจิพาทุกคนมาปล่อยไก่แต่ว่าอ่าลบลบไก่ตัวนี้เพแล้วก็เลยว่าออกมาเองหมดเนาะบ่อยู่บ่เหลือจากตัวแล้วทุกคนเนาะอยู่ทางข้างพี่มีหลายอันเนาะทุกคน <laughs> มัดใส่แบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็สร้างด้วยไม้ซอดอีหยังคือกันเด้อทุกคนเนาะนี่ทุกคนนะหนึ่งสองสามมีสามอันเนาะทางข้างนี่นะพอดีพอดีเข้าเตสามอันเนาะเพราะว่าลบใกล้เปียก็บ่ได้ใหญ่เนาะน้อยๆก็เลยเข้าเตสามอันเนาะ โอ้ทุกคนตัวนี้ตัวนี้มีไข่แล้วเนาะในในในจักหน่วยก็เดี๋ยวเปียจีพาทุกคนนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหทุกคนมีแปดหน่วยเนาะหมอหมอจีฟักแล้วมั้งอันนี้เนาะปกติสิบหน่วยสิบห้าหน่วยเนาะบางแม่ก็หลายเนาะแล้วก็เปียจีเบิ่งตัวนั้นก่อนเนาะ ว้าวทุกคน <laughs> อันนี้ก็มีไข่คือกันเนาะไข่ไข่อ่าไข่ไก่ตัวนี้เออจักหน่วยก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหทุกคนตัวนี้เก้าหน่วยแต่ว่าอ่าไข่ไก่ลาดเนาะที่เราเรียนตามธรรมชาติตัวอุ้ยเต็มเลือดเนาะ ธรรมชาตินี่มันจีน้อยเนาะไข่มันจีน้อยแล้วก็แบบ หัวเป็นแหลมๆขนาดทุกคน <laughs> สวยมากเลยแต่ว่าตัวนี้แซ่บหลายเด้อไข่ตัวนี้แซ่บแฮงเนาะทุกคน ยังน้อยเปียมาครัวกินตลอดเนาะแต่ว่าตอนนี้เสียดายก็เลยว่าบ่ครัวกินเนาะโอ้ทุกคนตัวนี้ก็มีไข่คือกันเนาะแต่ว่าตัวนี้มีแต่หกหน่วยเนาะนี่มีหกหน่วยโอ้ยยาวๆคือกันเลยทุกคน น้อยๆแล้วก็ยาวๆเนาะ แล้วก็ทางหลังก็ประมาณนี้เนาะทุกคน อันนี้มันซากเก่าๆเนาะที่ที่อีพอสั่งด้วยไม้ซอดบอก ประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้อันนี้บ่แม่นที่คลองอีหยังเนาะเพราะว่า <laughs> ตัวนี้ย่านใกล้จีหนาวเนาะเวลาฟักไข่ก็เลยว่าเอาอ่ะนะมาไว้อยู่บนนี้ซื่อๆเนาะทุกคนลบไก่ก็ประมาณนี้เนาะ ลบไก่ก็งามๆเนาะงามๆที่พอสั่งด้วยตัวนี้เนาะแล้วก็ไข่นี่ยังบ่หมดเทื่อเนาะเพราะว่า อ่ามื้อก่อนนี่เปียนางนำอีเมเนาะได้ยินเสียงก็แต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 งหั่นน่ะแบบว่าไก่หั่นน่ะยักไข่หั่นน่ะเดี๋ยวเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งอยู่หลังเฮือนครัวเปียเนาะเพราะว่ามันมีห้องน้อยๆห้องอ่ะนะเก็บเครื่องเนาะแล้ว เพราะว่าอันนั้นก็เพก็เลยว่าไก่หันเข้าไปคือแต่มีไข่นี่แหละเดี๋ยวเปียจิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามีจับแม่เนาะ ทุกคนเนาะอันนี้หลังเฮือนครัวเปียเนาะ เพหมดเลยเนาะเฮือนก็ประมาณนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็ใกล้มันยังก็เข้าสบายเนาะเพราะว่า อ่า เพราะว่ามันอยู่พี่มันเพแล้วเนาะก็เลยว่ามีหูใหญ่ๆเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้แม่นห้องเก็บเครื่องจ้าทุกคน มายุมายาเนาะเต็มแต่เต็มแต่เครื่องมายุมายาเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง ว้าว <laughs> ทุกคน <laughs> อันนี้มีสองหน่วยแล้วเนาะอันนี้หังไข่แท้ๆก็แม่นโตยุลมเนาะตัวนี้แท้บ่แม่นหังไข่เนาะอันนี้แม่นสร้างให้อันน่ะใกล้แม่ลูกอ่อนเนาะว่าเออจีหิวไปห้ามไปนี่หรือว่าเวลานอนนี่อ่าต้องแยกให้มันนอนเนาะก็เลยอาคารนี่เอิ้นว่ากระเจือผังเนาะทุกคนแต่ว่าบ่มีบอนให้ใกล้ไข่ใส่เนาะบ่มีหังไข่แล้วหังไข่บ่พอเนาะก็เลยว่าต้องเอาตัวนี้มัดไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็ ไม่ใช่หังไข่นะคะทุกคนตัวนี้กับเป็นอ่า เป็นกลวยหรือว่าเป็นคาค่าเนาะภาษาคาเอิ้นว่าคาค่าเนาะที่เฮาที่สาวอาคาหรือว่า ผู้ชายนี่บ่เปเนาะมีแต่ว่าผู้หญิงเปไปสวนไปให้บอนหันบอนนี่เนาะแต่ว่าคือทุกคนฮู้หั่นแหละเนาะหังไข่ไม่พอค่ะทุกคนกันเลยว่า คุณแม่ก็เอาคาค่านี่มัดใส่เนาะเพื่อให้ไข่ ใส่เนาะโอ้โหทุกคนได้สี่หน่วยนะคะ โอเคเฮาไปเบิ่งต่อไปเลยจ้า ว้าวทุกคน อันนี้ อันนี้ไก่ยังยังบ่เป็นโตเทื่อก็จะได้ขี่รถทิพย์เนาะทุกคนอันนี้อันนี้รถทิพย์เด้อนี่ แตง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 ไปเลย โอเคเนาะอันนี้แม่นไอเดียอีเมเด้อทุกคนเนาะเปียบ่ได้มามัดอยู่พี่เนาะเปียมีแต่มัดอยู่ลมเนาะตัวนี้พิเศษเลยเนาะอันนี้แม่นสารรถทิพย์เนาะกระตารถทิพย์เนาะน่าจะแม่นรถที่เก่าๆตัวนี้เนาะทุกคน ตัวนี้มีสีน้อยเนาะโอ้โหทุกคนตัวนี้เป็นลูกใหญ่เลยเนาะเออมันจะขึ้นกับไก่แม่เนาะบางตัวก็กินอาหารหลายก็น่าจะใหญ่เนาะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นไข่ไก่คือกันเนาะแต่ว่าลักษณะแตกต่างกันเนาะตัวนี้ยันใหญ่แล้วก็แบบเบอโบยาวหลายขนาดแต่ตัวนี้หัวแหลมๆแล้วก็น้อยๆตัวนี้เนาะอันนี้ใหญ่ๆแล้วก็ยัดเตี้ยน้อยนึงเนาะ <laughs> โอ้ย โอเคเนาะทุกคนไก่แม่ของเฮาในสุดนี้ก็แบบมาพร้อมกันเลยเนาะทุกคน เปียว่าโอ้ยอดเอาก่อนเด้อเนาะเพราะว่าอันน่ะบ่มีบอนจิไข่ใส่แต่ก็อดบ่ได้เนาะไก่แม่ก็เลยว่าแบบมาแบบขบวนการหั่นน่ะมาแบบ หลายๆโตพร้อมกันเท่านั้นทุกคนปกติแล้วมีอ่าสอสั่งแม่เนาะมาไข่น้ำกันแล้วก็อ่าบันบันโตก็เกิดลูกแล้วแล้วก็จังต่อแม่อื่นเนาะแต่ก็สุดนี้ก็มาหลายแฮงเนาะอยู่เทิงนี่ก็มี เอ่อหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อยู่ลมมันก็มีสามเนาะทั้งหมดเป็นโอ้โหเป็นเจ็ดแม่พร้อมกันเลยทุกคนหน้าเนาะคันเปียว่างๆเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งไก่น้อยอยู่สวนเนาะทุกคนเพราะว่าอยู่พี่ก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ แต่มื้อนี้เฮาโชคดีเนาะทุกคนฮู้บ่เนาะไก่แม่นี่เวลาไข่นี่มาตอดเฮาได้แต่ว่าเฮามาแบบอ่าตอนเช้าๆตอนเช้าเวลาไก่แม่กินอาไปซอกกินอาหารเนาะก็เลยว่าบ่ได้มาเฝ้าอยู่ข้างเอ่ออยู่ห่างไข่เนาะก็เลยว่าบ่ตอดเฮาเนาะแต่ว่าเปียออกมาแล้วได้ยินเสียงไก่แม่ตัวนึงเข้ามาเฝ้าลูกแล้วทุกคนมันจีออกเลยตี้ทุกคนเนาะนี่นี่นี่ทุกคนมาเบิ่งไก่แม่เปียได้ไหมเฮ้ยโอ้โหทุกคน มันกำลังมาไข่อีกแล้ว เออ อันนี้มาซอก มาซอกไข่เนาะ บางโตก็มาไข่แต่เช้าเนาะ แล้วก็บางโตก็ตอนสวยตอนสวยเนาะทุกคน ทุกคนเนาะตอนนี้ไก่แม่ดำของเปียกะอ่าลงเข้าห้างแล้วเนาะแต่ว่าเปียจิบ่ไปกวนเนาะย่านบ่ไข่เนาะก็เลยว่าจิปะให้มันไข่เพราะว่าเปียจิกำลังพาทุกคนเบิ่งหางไข่อยู่แล้วก็มันเข้ามาเนาะสงสัยแบบอยากไข่อยากไข่แล้วหั่นน่ะไข่จิออกหั่นน่ะก็เลยว่าปะอยู่ไหนเนาะทุกคนมื้อนี้เปียก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าไก่แม่ของเฮาเนาะอ่าไข่แบบมาพร้อมกันหั่นน่ะเกือบหมดทุกโตเนาะยังแต่สี่ห้าแม่นี่แหละเนาะบ่บ่ไข่เถื่อหั่นน่ะ ก็เลยว่าดีใจแฮงเนาะพาทุกคนมาเบิงเพราะว่าอยากให้ทุกคนดีใจกับเปียเนาะทุกคน เพราะว่าเปียจะได้สมาชิกใหม่ๆในเดือนหน้านี้เนาะทุกคน เพราะว่าการฟักไข่ของไก่มันก็บ่โดนเนาะอ่าประมาณอาทิตย์หนึงอาทิตย์ไปก็ อ่าก็มีลูกแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าดีใจแฮงเนาะโอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้สาวเปียอาคาเกอร์เด้อขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามมาตลอดเนาะขอบใจเด้อพบกันในคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบายจ้าะ